ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ในวันนี้นะครับ เชื่อว่าหลายๆ คนที่กำลังฟังอยู่คงเคยได้ยินคำว่าหุ้นปันผลกันมาบ้างใช่ไหมครับ เวลามีใครพูดถึงการลงทุนที่ได้กระแสเงินสดสม่ำเสมอ มักจะมีคนแนะนำว่าให้ลองศึกษาหุ้นปันผล แต่หลายคนก็ยังสงสัยว่า แล้วเราจะเริ่มยังไง หุ้นปันผลที่ดีควรมีลักษณะแบบไหน แล้วเราจะเลือกซื้ออย่างไรไม่ให้พลาด วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาคุยกันแบบชิลๆครับ ผมจะแบ่งเป็น ห้า ตอนย่อยๆ คือ หนึ่ง หุ้นปันผลคืออะไร ทำไมถึงน่าสนใจ สอง หลักในการเลือกซื้อหุ้นปันผล สาม กลยุทธ์และวิธีการลงทุน สี่ ข้อควรระวัง และ ห้า การวางแผนตัวอย่างให้เห็นภาพกันชัดๆ หุ้นปันผลคืออะไร ทำไมถึงน่าสนใจ หุ้นปันผลก็คือหุ้นของบริษัทที่นำกำไรส่วนหนึ่งมาแบ่งคืนให้ผู้ถือหุ้นเป็นเงินปันผลครับ บางครั้งก็มาในรูปแบบหุ้นปันผล แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเงินสดตรงๆ เข้าบัญชีเรา จุดเด่นของหุ้นปันผลคืออะไร ก็คือมันให้ความรู้สึกคล้ายๆการมีรายได้ประจำ เหมือนเรามีเงินเดือนที่สองจากการถือหุ้นนั่นเอง ยิ่งถ้าเราเลือกหุ้นดีๆ ถือยาวๆ รายได้ตรงนี้มันจะกลายเป็น passive income ที่ช่วยเลี้ยงเราในระยะยาวได้เลย ซึ่งข้อดีอีกอย่างก็คือ หุ้นปันผลมักจะผันผวนน้อยกว่าหุ้นเก็งกำไร เพราะบริษัทที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอ มักจะเป็นธุรกิจที่มั่นคง มีรายได้แน่นอน เช่น กลุ่มไฟฟ้า โทรคมนาคม หรือสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวัน หลักการเลือกหุ้นปันผล หลายคนอาจเคยเจอหุ้นที่บอกว่า ปันผลสูงมาก แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ฟังดูน่าดึงดูดใช่ไหมครับ แต่ระวังนะครับ เพราะบางครั้งที่ยิวสูงๆ ไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป หลักแรกที่เราต้องดูคือ dividend yield คืออัตราปันผลต่อราคาหุ้น ถ้ายิวสูงเกินไปอาจสะท้อนว่าราคาหุ้นตกเพราะธุรกิจมีปัญหา ดังนั้นเลือกที่เหมาะสมดีกว่า เช่น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างสมดุล หลักที่ สอง คือประวัติการจ่ายปันผล ดูย้อนหลัง ห้าถึงสิบ ปีเลยครับว่าจ่ายสม่ำเสมอไหม บางบริษัทจ่ายเยอะปีเดียวแล้วเงียบ แบบนี้ไม่ถือว่าเป็นหุ้นปันผลที่แท้จริง หลักที่ สาม คือฐานะการเงิน บริษัทที่ดีควรมีหนี้ไม่เกินไป กำไรต่อเนื่อง กระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นบวก และมี อาร์ โอ อี ที่อยู่ในระดับดี และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากคืออุตสาหกรรม ธุรกิจที่มั่นคง มักจะเป็นธุรกิจผูกขาด หรือจำเป็นต่อชีวิต เช่น ไฟฟ้า น้ำดื่ม โทรคมนาคม ธนาคาร ส่วนธุรกิจที่ขึ้นลงตามวัฏจักร เช่น ปิโตรเคมี หรือเหล็ก อาจปันผลไม่สม่ำเสมอ กลยุทธ์และวิธีการลงทุนหุ้นปันผล พอเรารู้แล้วว่าควรเลือกยังไงทีนี้มาดูกลยุทธ์กันครับ วิธีแรกคือ Dividend Reinvestment Plan หรือ ดริป นั่นก็คือเอาเงินปันผลที่ได้กลับไปซื้อหุ้นตัวเดิมเพิ่ม กลายเป็นการทบต้นไปเรื่อยๆ วิธีที่ สอง คือ ดี ซี เอ หุ้นปันผล เราสามารถทยอยซื้อทุกเดือน เช่น เดือนละ ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น บาท โดยไม่ต้องกังวลว่าราคาจะขึ้นหรือลง ซื้อสะสมยาวๆ วิธีที่ สาม คือ การเลือกว่าจะเล่น High Dividend หรือ Stable Dividend หุ้น High Dividend ให้ผลตอบแทนสูง แต่เสี่ยง ส่วน Stable Dividend อาจยิวไม่มาก แต่มั่นคงสม่ำเสมอ และอย่าลืมเรื่องสำคัญคือ การกระจายความเสี่ยง อย่าเอาเงินทั้งหมดไปลงหุ้นตัวเดียว ควรมีอย่างน้อย สามถึงห้า ตัวจากหลายอุตสาหกรรม ข้อควรระวัง แม้หุ้นปันผลจะดูปลอดภัยกว่า แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีความเสี่ยง ระวัง Dividend Trap คือ หุ้นที่ให้ยิวสูง แต่ธุรกิจจริง ๆกำลังมีปัญหา ราคาหุ้นอาจร่วงแรงจนปันผลที่ได้ไม่คุ้ม หุ้นปันผลก็มีความเสี่ยงราคาลดลงเหมือนหุ้นทั่วไป อย่าลืมว่าเงินปันผลต้องเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์หัก ณ ที่จ่าย และสำคัญที่สุดคือ บริษัทสามารถหยุดจ่ายปันผลได้ ถ้าเกิดวิกฤต ตัวอย่างการวางแผน สมมุติว่าเราลงทุนเดือนละ หมื่น บาทในหุ้นปันผลเฉลี่ยอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี ผ่านไป สิบ ปี เงินต้นเราจะโตขึ้น และเงินปันผลที่ได้ทุกปี หากเอาไปลงทุนต่อ ก็จะกลายเป็นกระแสเงินสดที่โตขึ้นเรื่อยๆ ลองจินตนาการดูครับว่า วันหนึ่งเรามีพอร์ตหุ้นปันผลที่ใหญ่พอ ทุกปีได้ปันผลหลายหมื่นหรือหลายแสน แบบนี้ก็เหมือนมีบำนาญที่เราสร้างเอง โดยไม่ต้องพึ่งใคร สรุปและปิดท้าย หุ้นปันผลก็เหมือนการปลูกต้นไม้ครับ ถ้าเราปลูกต้นไม้ที่แข็งแรง มันก็จะออกดอกออกผลให้เราทุกปี แต่ถ้าเราเลือกต้นที่ไม่ดี ต่อให้โตเร็วแค่ไหน ก็ไม่แน่ว่าจะให้ผลยาวนาน ดังนั้น หลักในการเลือกหุ้นปันผลก็คือ ต้องดูยิวที่เหมาะสม ความสม่ำเสมอของการจ่ายปันผล ฐานะการเงินของบริษัท และความมั่นคงของธุรกิจ อย่าลืมกระจายความเสี่ยง และใช้เวลาช่วยให้พอร์ตเติบโต จำไว้นะครับว่า เงินปันผลที่เราได้รับวันนี้อาจกลายเป็นบำนาญที่เราสร้างเองในอนาคตได้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ หวังว่าพอดแคสต์นี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ